ขอบคุณครับ กังหันหมุนได้ ฮะ ที่ <chuckles> เออเขาว่ามันเป็นประเทศจีนนะ เออ แหมโอ้โหนี่มันมันฉลาดนะเนี่ย มันกินไอ้ที่กินง่ายก่อนเลยมันมันทิ้งต้นใหญ่นะเว้ย เออระวังมันงับมือเออ
ยอดมันเลี้ยงวัว ยากกว่าเลี้ยงวัวเปล่า
<laughs>
น้องวัวชื่อไข่มุก แก
อย่าอย่าแย่น้องนะ <laughs> ให้เลยนะเออขอบคุณนะครับนั่น อ่า เดี๋ยวให้มันหมดปากก่อนพอมันหมดปากแล้วเดี๋ยวมันจะมาเอาอันอื่นนะ
แต่หนูก็ยังจำชื่อไก่ ส่วนน้อง แต่คนอื่นที่จำไม่ได้ อย่าส่งไปให้แม่หนูนะคะขอร้อง
<laughs> ขนขนนุ่มไหมขนนุ่มไหม
ค่ะ
<laughs>
อันนี้พวกนี้ชื่ออะไรคะ
อ๋อ
น้องเขาเหมือนน้องหมาเลยอะ เห็นไหม
อ่า <laughs>
น้องคงไม่ควรกินเท่าไหร่
<laughs>
น้องเหมือนน้องหมา
พี่แก่พยายามหาทางออก
หวีตูดหน่อยหวีตูดหวี
โอ้ ยติด
หวีขนที่ตูดหน่อยก็ต้องแปรงออกดิ
นี่ไง
โอ้ยขนขาน่ะขนขนที่ก้นเป็นรูปหัวใจเลย
和你一起，我不再怀
โอ้ย
因为你就是我，我就是你。
น้องน้องบ่น ที่มันหนูไหมว่าน้องบ่น
I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby.
นอนราบไปกับพื้นเลย นอนทับๆกันสงสัยจะอุ่น แช้งแช้งตัวแรกเลยแช้ง
和你一起，我不再
ไม่ zoro
โซโลไม่ต้องออกลูก
怀疑。
Good night นะเด็กๆ
ไม่ดูหัว zoro